สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมสวยสุขภาพดี by Bee นะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์มันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นสูตรเคลือบเงาผม ดี ไอ วาย นะคะ เราสามารถทำเองได้ด้วยส่วนผสมง่ายๆ แล้วก็หาได้ง่ายๆด้วยนะคะ เพื่อนๆด้วยงบประหยัดแต่คุณภาพเทียบเท่ากับเราไปทำที่อาซาลอนหรือว่าสปาผมจ่ายเป็นแพงเลยนะคะ หลังจากที่เราทำแล้วเราก็จะได้มีสุขภาพผมที่ดกดำเงางามเรียบตรงแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะเนาะ ทำให้ผมของเราไม่ชี้ฟูอีกต่อไปนะคะเพื่อนๆ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมแรกของเราก็จะเป็นครีมนวดผมหรือว่าครีมมาร์กผมทั่วไปเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเขาก็จะช่วยบำรุงผมนะคะทำให้ผมของเราเรียบตรงไม่ชี้ฟูนะคะ เนาะ ปริมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับผมของเราเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำมันมะกอกนะคะ เพื่อนเขาก็จะช่วยเก็บความชุ่มชื้นให้แก่เส้นผมของเราได้เป็นอย่างดีนะคะทำให้ผมของเราเรียบตรงไม่ชี้ฟูนะคะ แล้วก็เพิ่มความเงางามให้กับเส้นผมของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำมันหอมระเหยดอกลาเวนเดอร์นะคะ เพื่อนถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เขาก็จะไปช่วยขจัดรังแคนะคะ แล้วก็ทำให้ เลือดบนหนังศีรษะของเราไหลเวียนดีนะคะ หรือว่าช่วยผ่อนคลายนั่นเองนะคะ เพื่อนๆคะ เนาะ ใส่แค่หนึ่งหยด หนึ่งถึงสองหยดพอนะคะ เพื่อนๆถ้าใส่เยอะก็ทำให้ปวดหัวได้นะคะ เพราะว่าเขามีกลิ่นแรงนะคะ เขาเป็นน้ำมันหอมระเหยจ้ะ สุดท้ายเลยขาดไม่ได้ก็จะเป็นกะทินะคะ เพื่อนกะทินี้เขาก็จะมีไขมันต่างๆนะคะอ่าเขาก็จะมีไขมันแล้วก็โปรตีนต่างๆนะคะ ช่วยทำให้ผมของเรานุ่มลื่นแล้วก็มีน้ำหนักเปล่งประกายนั่นเองนะคะ เพื่อนๆจ๋า ใส่ไปตามปริมาณที่เหมาะสมเช่นกันนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ขั้นตอนในการใช้สูตรนี้ก็ง่ายๆนะคะเพื่อนให้เราไปล้างทำความสะอาดเส้นผมให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดเกล็ดผมเปิดรูขุมขนทำให้ทรีทเมนต์ของเรานี้ซึมซับเข้าไปในเส้นผมได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็เช็ดให้หมาดๆนะคะเนาะก็มาชโลมลงบนผมของเราได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นทรีทเมนต์ของเราที่เราได้เตรียมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ดึงๆนะคะ เพื่อให้ทรีทเมนต์ของเราซึมซับเข้าไปในเส้นผมของเราได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะชโลมใส่จนทั่วเส้นผมของเราเลยนะคะเพื่อนๆหลังจากที่เราได้ชโลมให้ทั่วผมเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนต่อไปถ้าใครมีผ้าพันแบบนี้ก็พันไว้ได้เลยนะคะเพื่อนๆเพื่อเป็นการไม่ให้น้ำเขาย้อยนะคะ พันแบบนี้เก็บติดไว้เลยนะคะ นี่ ต่อไปก็คลุมไว้ด้วยหมวกอาบน้ำอีกทีนึงนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อน หลังจากนั้นก็ให้เราปล่อยทิ้งไว้ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่ใครที่มีเวลาเยอะก็สามารถปล่อยไว้ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงก็ได้นะคะนอกหลังจากครบเวลาแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดออกเหมือนเราสระผมปกตินะคะ สูตรนี้สามารถทำได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์หรือบ่อยเท่าที่เราต้องการเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเป็นสูตร ดี ไอ วาย คุณภาพเทียบเท่ากับเราไปทำทรีทเมนต์ทำสปาอบไอน้ำที่ร้านเสริมสวยเลยนะคะ สูตรนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็สามารถอบไอน้ำได้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เพื่อนจ๋าดีมากๆนะคะ ถ้าใครที่มีเครื่องอบไอน้ำเนาะบีหวังว่าคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย